ข่าวดีของวังช้างอยุธยานะครับคุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเมื่อคืนนี้นะครับมีการตกลูกช้างนะครับออกมาเนี่ยลูกน้อยน้ำหนักตัว 60 กิโลกรัมครับเป็นลูกช้างของพังวันเด็กนะครับเป็นแม่ช้างจากวังช้างอยุธยาแล้วก็เตรียมที่จะนำลูกช้างตัวน้อยออกมาโชว์ครั้งแรกในวันพ่อแห่งชาตินี้ครับ โดยพังวันเด็กนะครับแม่ช้างวัย 30 ปีครับตัวนี้ ให้กำเนิดลูกช้างเพศเมียชื่อว่าบัวสวรรค์ครับจากพ่อช้างที่ชื่อว่าพลายคชาเลิศฟ้าวัย 28 ปีครับลูกช้างตัวนี้ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับมีน้ำหนักตัวเนี่ยประมาณ 60 กิโลกรัมโดยวังช้างอยุธยานั้นจะเป็นสถานที่ที่มีการตกลูกช้างตามธรรมชาติเนี่ยมากที่สุดนะครับมากถึง 60 ตัวนะครับแล้วก็จะมีการจัดเฉลิมฉลองที่สามารถเพาะพันธุ์ช้างได้เป็นจำนวนมากด้วยนะครับโดยจะมีการนำช้างไปแสดงในงาน 5 ธันวามหาราชที่ท้องสนามหลวงครับตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 6 ธันวาคมนี้ครับ ก็แสดงความยินดีกับวังช้างอยุธยาด้วยนะครับที่มีโอกาสได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ครับ